It is first time when I travel in the วัดพระแก้ว For you?
Chicken fried rice. Very Very
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับปิน ปินปรายาสุขเจริญ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญสาขา วิทยาศาสตร์การแพทย์ชั้นปีที่ สาม ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปิ่นก็จะพาทุกคนมา Walk ในโครงการสวัสดีไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า Batch A ค่ะ โดย Batch ที่ปิ่นมานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โมดูลด้วยกันค่ะ ซึ่งโมดูลที่ปิ่นเลือกมานะคะ ก็คือ Heritage Multiculturalism ซึ่ง Summer Camp นี้นะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ทางวัฒนธรรม และชุมชนในท้องถิ่น และกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำนะคะ ก็ยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เอส ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือมีเพื่อนๆชาวต่างชาติมาจอยกันใน this program นี้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรานะคะได้ฝึกฝนทักษะทางภาษาอังกฤษที่มากขึ้นค่ะ
ตอนเช้านะคะก็มีพิธีเปิด แล้วก็ให้แบ่งกลุ่มเพื่อ discuss กัน ก็จะเรียนเกี่ยวกับไทย culture เป็นหลัก อย่างเช่นคำพูดที่ popular ในไทย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ ใจเย็นอะไรแบบนี้ เพื่อนๆชาวต่างชาติเนี่ยก็มีหลายสัญชาติด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง สิงคโปร์ อังกฤษ ยู เค ออสเตรเลีย ก็คือแบบครบมากๆเลย อ้าวมีประเทศจีนด้วยลืมลืมบอกไปนะคะ คือทุกคนน่ารักแล้วก็friendly มากๆเลย ตอนบ่ายก็คือจะมีการทัวร์มอนะคะ รอบมหิดลเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นเพื่อนๆชาวต่างชาติแบบเออเขาเห็นความอุดมสมบูรณ์ของมหิดลอะแล้วมันรู้สึกแบบ เออภูมิใจที่เขาแบบได้มาเห็นเหมือนที่เราเห็นอย่างเงี้ย หลังจากที่ทัวร์เสร็จนะคะ ก็ได้ไปที่เรือนไทย ได้ไปเรียนเกี่ยวกับไทย culture เหมือนกัน ก็คือรำไทยแล้วก็ได้ใส่ชุดไทยด้วย
Feel like I, I am Thailand people.
How do you feel today?
It's really great. Yeah. I love the Thai culture, the Thai dance. I I feel after I wear the Thai costume, I feel like more confident.
Ah,
Yes, because it's,
it's comfortable.
Comfortable and make me feel confident.
Okay.
How do you feel today? So happy? I'm excited. Wow.
เดี๋ยวเราไว้ไปดูพรุ่งนี้กันต่อว่าจะสนุกแค่ไหน บอกเลยว่าวันแรกยังสนุกเท่านี้วันต่อไป สนุกแน่ ไปดูกันเลย
Day สองวันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปมอกัน
Hi guys, my name is Jessica. I come from Taiwan and I love Thailand so much. Now we are going to take our class
Yeah.
in the Mahidol University.
Yeah.
This is my new friend,
Hey.
Pin.
Pin, yes, Pin and Jessica.
Jessica.
Hey. ช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ Thai food อะไรอย่างนี้ วันนี้เป็นยังเป็น introduction อยู่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถนะคะกำลังจะไปโรงแรม
วันนี้นะคะเราก็มาดูโรงแรมนีลาลีทีที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งความพิเศษของโรงแรมนี้ก็คือแนวคิดของเขาที่ว่าให้แขกพักผ่อนอยู่กับตัวเองด้วย แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งปิ่นอะชอบไอเดียของเขามากๆที่ว่านำขยะมารีไซเคิลแล้วก็วนกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่นถุงผ้า eco kit กระบอกน้ำ รองเท้า ฐานวางแก้ว หรือว่าคีย์การ์ด แล้วก็จะมีน้ำยาทำความสะอาดที่ไร้สารเคมีด้วย แล้วก็ตอนที่ทำกิจกรรมนะคะ เขาก็พาเราเนี่ยเดินสำรวจรอบๆโรงแรม แล้วก็พาไปดูจุดคัดแยกขยะด้วย
Good morning. Morning.
Cheers.
วันนี้นะคะก็เรียนเรื่อง diversity ค่ะ ใช่ น่าสนใจมาก
ใช่ อันนี้ก็เป็นรถบัสที่เรากำลังจะไปขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือกำลังจะเดินไปตรงนู้น Hi, it's Pink Channel.
Now we are in uh, Thailand Palace.
Channel. Thailand. วัดพระแก้ว Do you know วัดพระแก้ว No. This one. นี่ This hall is วัดพระแก้ว
พระแก้ว
Yes, วัดพระแก้ว พระแก้ว What is uh like a, uh, it's been temple.
Oh,
Yeah.
แก้ว
Yeah. It is first time when I travel in the วัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
First time for me.
First time.
Oh, really? Yes.
For you?
Yeah. First time for me.
You haven't been there before?
No, I never been before.
It's our first time.
Yes, our first time.
Our first time.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่สวนสิรีรุกขชาติกันค่ะ What are you doing right now? Yeah, Thai massage.
Thai massage.
อ่าอ่า ตอนนี้นะคะก็เป็นงานกลุ่ม Presentation นะคะมาที่ Hello, say hi to my camera.
Hi guys, so today we'll be talking about an important Thai heritage, which is the Songkran Festival.
In Sukhothai period, Songkran Festival is as a religious event focused on honoring gods.
And the last topic is what can we do? It's a three points of uh, questions. One, promote traditional customs. And second, support local and cultural events. And the last one, sharing humor, cultural practice with tourists.
ตอนนี้นะคะก็present จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับกลุ่มเราก็คือถือว่า good job นะคะ
ไปกินข้าวกันไหมคะ
ไปค่ะ หิวมาก
ใช่ หิวจะตายอยู่แล้ว
วันนี้เราทานที่ M L C วันนี้ทานเป็นบะหมี่เป็ดย่างนะคะ น่าอร่อยมากเห็นเพื่อนกินก็เลยลองกินตามดู
กินอะไรคะ
บะหมี่เป็ดย่าง
บะหมี่เป็ดย่างเหมือนกัน หลังจากนี้ก็คือจะไป airport กันแล้วนะคะ airport ก็คือที่ดอนเมืองนั่นเอง หวังว่าจะเป็นทริปที่ดีนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือเป็นรถบัสเรา บ๊ายบาย
Anyway, I'll be explaining that to you.
My name is Rebecca or Becky.
วันนี้นะคะเราก็ได้ไปแม่ฟ้าหลวง Art and Cultural Park นะคะ ซึ่งสถานที่นี้นะคะก็เป็นอุทยานศิลปะวัฒนธรรมล้านนา มีการเก็บพุทธศิลป์ที่เก่าแก่ โบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ สถาปัตยกรรมต่างๆ ที่มาจากหลากหลายท้องถิ่น แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมล้านนาด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มากันที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ตอนนี้กำลังฟังเขา introduction มหาลัยอยู่นะคะทุกคน
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังที่จะไปทัวร์แม่ฟ้าหลวงกัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังทำเวิร์กช็อปกันนี่นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าแล้วก็ tap ลงไปบนกระเป๋าได้เลยนะคะ Show your bags. ว้าว ที่นี่คือสวยมาก มีความแบบจีน นี่ ค่อยๆแพนกล้องให้ดู แม่ฟ้าหลวง วิวสวยมาก เดี๋ยวจะเก็บวิวไปฝากทุกๆคนด้วยนะคะทุกคน วิวสวยมาก กำลังสอนเพื่อนพูดชั่วโมง ชั่วโมงนาทีวินาที
ยายกินแหลมใหญ่ลำไหลย้ายไหนน้อยไหนย้อย
วันวัน
ไหน ย้อยโอเค
more one more one more.
One more.
อ่ะฮะ
ตาดีตกต้องตันโตตามดูตาดีใจได้ต้องตัน
เก่งมาก เก่งมาก
พูดภาษาไทย ยายกินแหลมใหญ่ลำไหลย้ายไหลย้อย
เย้ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ข้าวหน้าไก่เทริยากิ แล้วก็ได้ทาร์ตมาด้วย แล้วก็ได้น้ำมาแก้วหนึ่งนะคะ ราคาถูกมากที่นี่ ตอนนี้นะคะ เราก็ไลฟ์กับปิกนิกกันอยู่แถวนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่เชียงราย วันนี้คร่าวๆก็คือจะมีไปวัดแล้วก็ไปไร่ชานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ไร่ชาฉุยฟง ฉุยฟง ไร่ชาฉุยฟงแล้วนะคะทุกคน คือแบบว่าวิวสวยมาก อยากให้ทุกคนมาเห็นเหมือนที่ปิ่นเห็นมากๆเลย
วันนี้นะคะเราก็ได้ไปดอยตุง ซึ่งดอยตุงโปรเจกต์นะคะริเริ่มโดยสมเด็จย่า สมเด็จย่าท่านทรงเล็งเห็นถึงต้นเหตุปัญหาที่ว่าคนในพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่อย่างแร้นแค้น ท่านจึงแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางการยึดคนเป็นศูนย์กลาง และพัฒนาอย่างครบวงจร ได้แก่ด้านสุขภาพ อาชีพ รายได้ การศึกษา และสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยมีหัวใจหลักคือ คนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาและยั่งยืนค่ะ โดยดอยตุงนะคะเขาก็มีธุรกิจที่หลากหลายออกไป ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร หัตถกรรม ท่องเที่ยว คาเฟ่ และสุดท้ายค่ะ อาหารแปรรูป
Any ideas about S D Gs in ดอยตุง
Uh, no, but now I know a lot.
อ่าฮะอ่า ฮะ
Yeah, I'm very ฉลาด Yeah, now.
<laughs> โอเค ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ good ideas มาก ๆ เกี่ยวกับข้อมูลของดอยตุงนะคะทุกคน How is it about ดอยตุง
It's good. I love Doi.
บรรยากาศดีมาก Yeah.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่วัดร่องเสือเต้น How do you feel about วัดร่องเสือเต้น
The temple is similar to our country. Uh, named 如来佛祖。
รู้เลย I can, can you explain uh, in Chinese?
Yeah. 如来佛祖。
<laughs> รู้เลยฟอสซิล
Yeah.
อ่า
Bye bye.
ถึง Black Museum แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ทางมันค่อนข้างแคบก็เลยจำเป็นจะต้องเดินเข้าไปนะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ไปพิพิธภัณฑ์บ้านดำหรือ Black Museum ซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงความเชื่อ วัฒนธรรมล้านนา ธรรมชาติ ชีวิต และความตาย ซึ่งสื่อถึงความลึกลับของชีวิต แล้วก็เป็นงานศิลป์ที่ปิ่นรู้สึกว่าแปลกตาไม่ซ้ำใคร
How do you feel about บ้านดำ Museum?
Oh, it's like so captivating, so like different. It's uh completely opposite as compared to the white temple. So I'm excited to explore.
อ่า
The contrast in this museum really and uh, encompasses my feelings, and I really like to see all the contrast and the dark sides of things.
อ่าฮะ
We are always seeing the positive side, so that this negative and dark side just uh, enlightens me even further.
และตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลาเก้าโมงสามสิบสี่แล้วนะคะ ก็กำลังจะไปที่ เอ็ม แอล ซี ชั้นเดิมนะคะ ห้องเดิมด้วย เพราะว่าวันนี้เรามี present งานกันนะคะ ทุกคนก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว สำหรับกลุ่มปิ่นก็คือ present จบแล้วนะคะทุกคนก็คือตอน present อะมีความรู้สึกแบบโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่ามัน present เป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะทุกคน แล้วก็เขาให้เลือกรูปที่เราชอบ สองถึงสาม รูปประมาณนี้ แล้วก็ให้อธิบายว่ามันสะท้อนถึงวัฒนธรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อธิบายไปนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วอ่ะ
How do you feel, Annabelle? I feel very sad because I'm gonna miss you guys. I'm gonna miss everyone. But I'll definitely be back.
จากที่ปิ่นนะคะได้ไปคุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาติมา ทุกๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสนุกมาก นอกจากเขาจะเรียนวัฒนธรรมไทยอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาได้เจอประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ประเทศเขาอ่ะไม่มี แล้วก็ในเรื่องของของกินอาหารเขาบอกว่าที่มหิดลราคาถูกกว่าบ้านเขามาก ทั้งถูกคุ้มค่าแล้วก็คุณภาพดีด้วย How do you feel about you joining this program?
Um, this program was really insightful, and like I met lots of people,
Mm-hmm. Uh-huh.
and like even though it was just two weeks, like we became really close. And I feel like um like this really made me culturally aware of like um my surroundings and like in Thailand too.
Mm-hmm. Ah, okay.
Yep.
มันก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะอยู่ในมหาลัยมหิดล ซึ่งมีเพื่อนต่างชาติมาเนี่ยก็เหมือนได้พาเขาเนี่ยไปแนะนำแบบว่าสถานที่ในมอสถานที่รอบมอหรือว่าที่เที่ยวในประเทศไทยแล้วก็เขาเนี่ยก็แบบว่าบอกว่าสนุกมากๆเหมือนกัน
อืมใช่
เหมือนได้ฝึกฝึกภาษาด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยก็แบบว่าไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเท่าไหร่
อืม โดยโครงการนี้นะคะเป็นของกองวิเทศสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ดีของประเทศไทย รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสังคม และวัฒนธรรมไทยในมิติต่างๆ ผ่านกิจกรรมการแลกเปลี่ยนด้านวัฒนธรรมร่วมกันของผู้เข้าร่วมโครงการ อาทิการเรียนรู้ภาษาไทย การทำอาหารไทย ตลอดเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ สร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศ และกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainability Development Goals และสำหรับใครนะคะที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่อง We Mahidol เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ วันนี้ปิ่นต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ดูออฟฟิศค่ะ ตื่นอุ้ยสวยมาก ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาเดินตลาดกัน ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไร คิดว่าอยากได้อะไรคะ
จะได้อยากได้ที่ผ้าคาดผมอะ
แล้วก็ส่วนปิ่นก็อยากได้แบบเป็นเสื้อ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีถูกใจหรือเปล่า เย้สรุปก็คือไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าคนไหนได้
นี่หมดไปไม่รู้กี่บาท
นี่ ถูก อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน